ดราม่ายังไม่จบง่ายๆหลังเฮียหน่อยสุชาติ หรือเฮียหน่อยหมอลำไอดอลที่ได้ออกมาไลฟ์สด ชี้แจงกรณีได้นำเพจของเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร มาค้ำเงินเกือบ 4 ล้านที่ แม่นกน้อย กู้ตนเองในช่วงที่เข้ามาร่วมบริหารวงเสียงอีสาน ส่วนมากคนในวงเสียงอีสานเข้าใจแต่มีคนใกล้ตัวรอบข้าง แม่นกน้อย บางคนหรือคนไม่หวังดี ยังโพสต์พาดพิงทำให้เฮียหน่อยเสียหายจึงจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมาย เพื่อเป็นการปกป้องเครดิตของตัวเองโดยเฮียหน่อยได้โพสต์ชี้แจงใน Facebook ส่วนตัวว่า ขอชี้แจงและเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ กรณีที่ผมออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องเอาเพจ วง เสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 follower มาค้ำประกันหนี้ เพราะแม่ไม่มีหลักทรัพย์อื่นใดมาค้ำประกันหนี้ก้อนนี้ได้เลย เพียงต้องการปกป้องเครดิตตัวเองในทุกๆมุมที่อาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายเท่านั้นครับ และตามหลักการของกฎหมายเมื่อเจ้าหนี้และลูกหนี้ตกลงกันได้ด้วยความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย ไม่ถือเป็นการทำร้ายกันแต่อย่างไร โดยเจ้าหนี้และลูกหนี้ไม่ได้จัดเป็นบุคคลที่ผิดปกติที่จะต้องถูกมองว่าเป็นผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำ ผมยังรักเคารพและให้เกียรติคุณแม่นกน้อยอุไรพรเสมอในฐานะผู้ตัดสายสะดือผมในวงการหมอลำ แต่ตอนนี้ยังมีกลุ่มคนรอบตัวแม่หรือผู้ที่ไม่หวังดียังคงโพสต์และยังมีการพาดพิงให้เกิดความสับสนและสอบไปถึงการเข้าใจผิด จนทำให้ผมเสื่อมเสียทั้งทางตรงและทางอ้อมอีก ผมขออนุญาตดำเนินการตามกฎหมายหรือตามสิทธิที่ผมพึงมีเพื่อปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีตัวเองนะครับ คนที่ทำงานในวงเขาขอกำลังใจเพื่อทำผลงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและขอร้องให้หยุดปั่น เห็นใจพวกเขาเถอะครับ และอยากฝากไปถึงคนใกล้ตัวแม่อวตารในวงและแฟนคลับบางคนควรหยุดสร้างดราม่าได้แล้วครับ หรือถ้าอยากเข้าใจความรู้สึกผมก็ลองให้คนรู้จักยืมเงินก้อน โดยให้เขาเอาเพจเขามาค้ำดู หรืออยากเข้าใจความรู้สึกแม่ก็ลองคิดว่า ถ้าจะกู้เงินแล้วเอาเพจมาค้ำแล้วกู้ได้ 4 ล้านเราจะเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยครับว่ารู้สึกอย่างไร ตอนนี้เพจเฮียหน่อยหมอลำไอดอลมีคนติดตาม 600,000 พอจะมีท่านใดสนใจให้ผมเอาเพจไปค้ำเพื่อกู้ ผมไม่เอาถึง 4 ล้านครับขอแค่ 2 ล้านก็ได้ครับ หากยังคงติดใจหรือยังไม่เข้าใจตรงไหน สามารถติดต่อผมโดยตรงเพื่อรับฟังข้อมูลได้ครับ ความอดทนคนเรามีขีดจำกัดนะครับ และเฮียหน่อยวันนั้นที่ยังไม่รู้อะไรยังขาดประสบการณ์และไม่มีหนี้กับเฮียหน่อยวันนี้ที่มีบาดแผล ของการเรียนรู้เต็มตัวและมีหนี้ก้อนโต คงรู้นะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้หมด ผมยังเชื่อเสมอว่า รักเกินรักมักทำลาย โดยบอสโจแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เข้ามาโพสต์ให้กำลังใจว่า กำลังใจเด้อเสี่ยว และยังมีเหล่าแฟนคลับมาโพสต์ให้กำลังใจอาทิเช่นกำลังใจค่ะเฮีย หาคนดีและจริงใจเหมือนเฮียหน่อยไม่มีแล้วค่ะกำลังใจค่ะ ถูกต้องที่สุดครับผมรักทั้งเฮียหน่อยและรักทั้งแม่นกครับ